โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีนามาทำขนมเนาะ ทำอะไรนะ สังขยา
อันนี้แข็งมาก
ฟักทอง ใช
เอาอันนี้แล้วกัน
่ค่ะ
ไม่แข็ง
ทำง่ายๆ วันนี้ไม่ได้ไปไหน โควิด อ่า เดี๋ยวให้น้องมีนาตอกไข่เลย โอเค เทใส่
เลอะมือเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ตอกไปเลยลูก โอเค
โย่
มีเปลือก มีเปลือกหล่นไปไหม
หยุดกิน
อ่ะเปลือกใส่นี่เลยค่ะ
หนูขยำขยำดู
อ่ะเปลือกใส่นี่ค่ะ โอเค
หนูขยำขยำดูว่ามีเปลือกเปลือกไหม
อ่ะตอกตอกไข่ใส่ให้ครบสี่ใบเลยค่ะ อ่า โอเค ฟักทองสังขยาวันหยุดค่ะง่ายๆ เดี๋ยวให้น้องมินาทำ เก่งมาก เอาเปลือกใส่นี่เลยค่ะ อ่า ตอกตอกไข่ไข่เป็ดเลยค่ะ
อืม แข็ง
แข็งใช่ไหม น้องมีนาล้างมือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ อยากดูข้างใน
โอ้โอ
อืม ให้ให้เปลือกมัน
โอ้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 
ให้เปลือกมัน
เหลือไข่เป็ดอีกใบหนึ่งเตาะเลยค่ะ
สองเปลือกสองลูก
อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเช็ดทีเดียวลูก ได้ไหม
เปลือก
อ่า เตาะอีกที เตาะอีกทีมันแข็งลูก โอเค นั่นแหละ อ่า โอเค
แล้วก็เท เทลง
เออ
แล้วก็มือยืดเรา
แยะเลยลูก
แข็ง
อ่า ส่วนผสมต่อไปที่มีนาจะใส่คืออะไรคะ
ฟักทอง
ยังค่ะ <laughs> อ่า ใส่ ใส่น้ำตาลค่ะ
ใส่ทั้งก้อนเลยเหรอ
อ่ะ ใช่ อ่ะ เดี๋ยวมาม่าใส่ให้ อ๋อ ใส่น้ำตาลแล้วมีนาขยำเลย โอเค
โรย เอามาคลุกกัน
ต่อไปใส่กะทิค่ะ
แข็งจังอะ
ใช่ น้ำตาลแข็งต่อไปกะทินะคะ อ่าใส่เลย
เอามือ เอามือดิเอามาไว้ที่ล้างมือ ให้อันนี้มันละลายไปก่อน
อ่า ต่อไปใส่ ใบตอง ใบเตย อ่า ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ระหว่างขยำใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาค่ะ โอเค พอเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวขยำไปเรื่อยๆเนาะ ปล่อยให้น้องมีนาขยำไปก่อน
ให้เล่มเลยด้วย
<laughs>
อันนี้แข็งมากกว่า
อืมอ่ะขยำเลย
อันนี้ก็แข็งกว่าเยอะเลย
อ่า ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ
อันนี้เริ่มนุ่มแล้วอ่ะ
โอเค หลังจากที่มีนาขยำไปได้สักพักหนึ่งมันก็จะเข้ากันแบบนี้ โอ้ ฟองเริ่มขึ้น เนื้อเริ่มเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะมา
น้ำตาลละลายหมดแล้ว
ใช่ค่ะ น้ำตาลละลายหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมากรอง ใส่ที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ฟักทองแล้วก็นำไปนึ่ง ใช่ไหม
ใช่
โอเค เอามาเดี๋ยว
นี่นะคะนึ่งเองได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
แล้วมันน้ำมันแรงไหม
ไม่มีน้ำมันค่ะ ถ้านึ่งใช้แต่น้ำกับหม้อเท่านั้นค่ะ
เอาละ
ใช่
ไม่รู
ไม่เป็นไร
้
โอเค
นี่ดิ
เดี๋ยวให้น้องมีนาไปล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่ตะแกรงกรอง
ยาวมาก พอทำเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ เดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะ จากที่น้องมีนาล้างมือเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะมากรองกันเนาะ อ่ะ มีนาถือไว้นะคะ โอเค เอาลงเลย เดี๋ยวมาม่าเทให้
ช่วยช่วยไหมโอ้โหโอ้โหนี่หนักกว่าเยอะ
หนักไหมอ่า หลังจากที่เรากรองแล้วเราก็ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ
แล้วนะ ไปเร็ว
กำใส่ลงไปได้เลยค่ะ โอ้ ค่อยๆ หนู ค่อยๆวางนะคะ เออ ค่อยๆวางค่ะ เก่งมาก
มันเหมือนต้มฟักเลยอะต้มฟักเล็กอะอันที่ร้านได้ไหมค่อยๆใส่
อืม ใส่ไปได้เลยค่ะ น่ากินมากเลย ให้หม่าม้าช่วยไหมคะ
ไม่
อ่างั้นใส่ทีเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อนึ่งกันเนาะ
เดี๋ยวมีนาใส่ทีละอันดีกว่าเดี๋ยวมันเปิดหรือยัง
อ๋อ เดี๋ยวนึ่งแล้ว อ่า น้องมีนาปิดฝาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวกันหนึ่งหนักหนักมือ
โอเค
ไม่หรอหนูไม่ให้ผมมาดูนะ
อืมสุกแล้
ว่านี่คือไข่ตุ๋น
ว โอ้ มีนาบอกเหมือนไข่ตุ๋นใช่ไหม น้องมีนาจะตัดแล้วเหรอ โอเค อ่ะ ค่อยๆค่ะ กดลงไปเลย ค่อยๆกดค่ะ อุ้ยร้อนนะ โอเค นั่นแหละ อ่า
อีกด้านหนึ่ง
เราตัดเหมือนเค้กเลยใช่ไหมลูก อ่า พอตัดออกมาแล้วมันไม่เป็นชิ้นอ่ะ สงสัยฟักทองเยอะไปหน่อย แต่ลองชิมก่อน มีนาบอกเหมือนไข่ตุ๋น